ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากหายไปหลายวันค่ะ เพราะช่วงนี้เปิดทำงานทุกวันแล้วนะคะ เลยเลยยังไม่ได้ลงคลิปให้สักทีนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้ก็ขอเชิญร่วมทำบุญกฐินด้วยกันนะคะ เป็นบ้านของเอสเองนะคะ บ้านหนองเต็งนะคะ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นี่นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวลงเบอร์โทรให้นะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้แอดก็ได้ตัวเลขคัดเน้นๆมาให้นะคะ ปู่ห้าหกสำนักดังนะคะ ได้ปล่อยต่องวดมาแล้วนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงนักเสี่ยงนะคะ ตัวไหนเราชอบเราค่อยซื้อนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ นี่ของปู่สี่สิบนะคะ ปู่สี่สิบเอาเลขซองก่อนเนาะ เลขซองของช่องใหญ่พหัสนะคะ เลขซองสามล้านนะคะ มามาบนนะคะ บนล่างค่ะ หนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับเลขปู่สี่สิบนะคะ วิ่งล่างหนึ่งสองนะคะ ปู่ให้ก่อนนะคะ สองสาม สองห้า กับสอง สองเก้าค่ะ รอโค้งสุดท้ายนะคะ เม็ดเดียวนะคะเอาแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่สี่สิบนะคะ ก่อนที่เขาจะอั้นนะ เราก็ไปหาลอตเตอรี่ก่อนเนาะ นี่ของปู่นาคนะคะ บรรพะค่ะ ของปู่นาค ปู่กุดแฮมาบอกนะคะ หนึ่งสามห้านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เราชอบค่อยซื้อนะคะ ทุกตัวเลขมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ ปู่สี่ห้านะคะ จันต้นเศรษฐีค่ะ วิ่งที่แปดนะคะ ฟันธงเม็ดเดียวนะคะ ล่างห้าเจ็ดนะคะ ส่วนสามตัวห้าแปดสองนะคะเก็บหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่สามแปด ปู่บอกว่าถ้าไม่มีหนึ่งห้าเจ็ด ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ถูกนะคะสามตัวหนึ่งห้าสามนะคะ บนล่างนะคะตัวเดียวค่ะสามห้าห้าสาม แล้วก็กลับด้วยเนาะ ตัวเลขชัดเจนนะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดก็วิ่งหนึ่งเช่นกันนะคะ เน้นที่สี่หนึ่งนะคะ หรือท่านใดที่ชอบตัวอื่นแล้วก็เลือกเอาเนาะ อาจจะเป็นสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด ก็เป็นไปได้นะคะ เอ็ดนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพราะทุกสำนักที่ทำมาคือเข้านะคะ เลขของ น้องวันนะคะ ปู่ตาแม่หอมหวนนะคะ น้องวันฝันว่า ปู่เขียนให้นะคะ ห้าห้าเจ็ดนะคะ ตัวแดงๆค่ะ แล้วก็ เก้าหนึ่งห้านะคะ ที่ปู่บอกว่าอย่าเดี๋ยว ระวังไม้เรียวจะเจอหลังแหวนนะคะ เป็นหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดนี้น้องวันก็ฝันว่าเลขลอยนะคะห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดลอยขึ้นมานะคะ ส่วนนี้ก็ทะเบียนรถแม่สมพรนะคะ ที่ปู่ ปู่บอกว่าไปดูที่ท้ายรถนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วให้ปู่ก็ให้ค่าน้ำมันแม่สมพรนะคะเก้าสิบห้าค่ะ เข้าที่เก้าห้าเต็มๆนะคะ ปู่บุญหลายสายป่านนะคะ ล่างศูนย์เจ็ด กับเจ็ดสองนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วหลุดนะคะ แต่เลขปู่ก็เข้าบ่อยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อันนี้คนฝันเลขปู่เจ้าที่มาบอกให้ดูรถสีแดงนะคะ ทะเบียนรถเก้าศูนย์ หนึ่งหกนะคะ เขาถูกสี่งวดติดแล้วนะคะ เก็บได้จอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจออีกครั้งนะคะ ชัดเจนนะคะ งวดนี้หนึ่งมาแรงนะคะ มีแต่คนให้ หนึ่งกับห้านะคะ สายออกกำลังกายนะคะ แคปไว้เลยค่ะ เข้าต่องวดเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้งวดนี้ ดูซิว่าจะตรงกันตัวไหนนะ เราค่อยมาคัดกันใหม่ สองนครปฐมนะคะ ของ แอดประหัตนะคะ ช่องใหญ่ค่ะ สามล้านนะคะที่เลขหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงหลายสำนักมากเลยนะคะ ท่านใดที่ สายออกกำลังกายนะคะ แล้วปู่สี่สิบก็รอโค้งสุดท้ายเช่นเคยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมบุญกฐินด้วยนะคะ ขอให้เงินทองไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ